สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อรุณสวัสดิ์ แสงทองส่องฟ้า เช้าขึ้นมา ชีวาสดใส ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เช้าวันนี้หลวงปู่เดินออกมารับบิณฑบาต กำลังจะกลับละ ดวงอาทิตย์ขึ้นส่องแสงมาสวยงาม เป็นธรรมชาติชนบท พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ก็ขอนำภาพความสุขสดใส ยามเช้าๆ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอทุกท่านจงมีความสุข ทั่วกันทุกท่านทุกคน สาธุ กลับเข้ามาถึงข้างในแล้ว เจอแมวเหมียวรออยู่ แมวเหมียวรออยู่ในวัด ก่อนออกบิณฑบาต หลวงปู่นำอาหารวางไว้ให้เขากินแล้ว <laughs> ออกมาจากบ้านกันแล้วล่ะ <laughs> ออกมาจากบ้านแล้ว ออกมาจากบ้านแล้ว น้องเหมียวเหมียวอยู่ในบ้านอยู่ กินอาหารกันในบ้านแล้วลูกเอ้ย กินกันแล้วก็สบายใจเหมียวเนาะ เดี๋ยวก็ออกไปนั่งเล่นได้ลูก หลวงปู่เปิดให้ออกไปนั่งเล่นแล้ว เหมียวเหมียวก็เอาอาหารเม็ดไว้ให้เขากินกันนะ ครับ เดี๋ยวรอหลวงปู่จะเตรียมสัมภาระแล้วจะจัดอาหารเปียก อาหารสด <laughs> คลุกกับข้าวให้เขากิน ตอนนี้กินอาหารเม็ดไปก่อนลูกเนอะ อาหารเปียกหมดแล้วลูกเนอะ เดี๋ยวรออาหารสดหลวงปู่ก่อนนะครับ นั่งเล่นไปก่อนลูกเนอะ นั่งเล่นนอนเล่น รับแสงแดดตอนยามเช้าๆ ไปก่อนนะครับ ครับ เช้านี้หลวงปู่ก็ขอนำคลิปสั้นๆ ให้กับทุกคนได้ดูได้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องรีบจัดเตรียมอาหารให้เขาในช่วงสายๆ นี่แหละ ก็บิณฑบาตเพิ่งกลับมา ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันทำบ้านให้น้องเหมียวจนสำเร็จด้วยดี แล้วก็มีความรักความเมตตาได้จัดส่งอาหารมาให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กิน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความปรารถนาทุกกันทุกท่านทุกคนเทอญ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่าน สาธุ อ๋อ ลืมบอกเหมียวไป น้องเหมียว วันนี้หลวงปู่ไม่ได้อยู่วัดแล้วนะ หลวงปู่ไปงานฌาปนกิจศพเนาะ จะกลับมาช่วงบ่ายๆ ด้วยนะครับ อยู่ในวัดกันนะ อยู่ในวัดนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในวัดนี่นะลูกเนอะ <laughs> เขาเพิ่งนิมนต์บอกไปตอนเช้านี่ว่าไปร่วมงานฌาปนกิจนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ